นะครับวันนี้เราก็ มาเอารถนะครับคันใหม่นะ สวัสดีเพื่อนๆช่อง Beta Lancia ด้วยนะ โอ้แถวนี้มหาลัยเยอะ มหาลัยวะเนี่ยธุรกิจบัณฑิต อ๋อ เนี่ยเราก็มาทาง Google Map นะเพราะว่าเราซื้อรถ คันใหม่ จะเป็นมือสองนะ ในราคา170,000จะเป็นรุ่นอะไรเรามาดูกันนะ ตรงนี้ก็ใกล้ถึงแล้วแหละเหลืออีกประมาณ1 กิโลกว่าๆ
Yes.
ใกล้ถึงแล้ว อ๋อนี่แหละมั้งเนี่ย
ร้านนี้เหรอ
เออ
เอก
เห็นแต่ล้อนะ ลงเลย
เนี่ยเหรอ ต้องโทรบอกเขาว่า
โทรบอกพี่ก่อน
ก็อ๋อเพราะเราจ่าย17อยู่แล้ว
17อยู่แล้วพี่เขาลด9,000
ใช่อันนี้ผมก็ให้แล้วนะทำงาน
โอเคมีแนะนำไหมพี่ขับครั้งแรก
พรุ่งนี้ มะรืนนี้มันโอนไม่ได้
ได้พี่เดี๋ยววันจันทร์วันทำการวันหยุด
วันพุธเพราะว่ามันต้องถามว่า
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเอาภาษีพรบ แล้วก็รอเลข
อันนี้จะได้ไปกรุงเทพเลยเหรอพี่ ได้ไปกรุงเทพเลยไหมพี่อ๋อ
ก็ที่ไหนนะทะเบียนบ้านอ่ะ
ทะเบียนจริงๆผมทะเบียนบ้านอยู่ลาดลี
ก็ต้องย้ายเข้ามาในกรุงเทพ
ได้พี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ผมเอากระเป้มาอยู่
มี
บอลขอเป้หน่อยบอล อ๋อโอเคพี่ ก็กุญแจสองดอก
ใบภาษีอยู่ไหน
ป้ายภาษี
เดี๋ยวอันนี้พรบเลย
อันนี้หน้าเล่ม โหอันนี้หน้า18ยังมือเดียวอยู่เลย ผมมือสอง
อันนี้เอาไปติดไปก่อน
อ๋อติดไปก่อน
แล้วพอเราได้เล่มเราค่อยไปผ่าน
ได้พี่
อันนี้ติดไปก่อนอันนี้พรบอันนี้กุญแจ ป้ายภาษีอะไร
หรือว่ามันต้อง
เอาส่งภาษี
อ่าฮะ โอเคพี่
ก็เดี๋ยว
เอาหน้าเล่มแล้วก็กุญแจ
โอเค อันนี้เราเซ็นไว้แล้ว โอเค
ครั้งแรกอันนี้ขี่ซีซีเยอะเนี่ย
อะไรนะ
ครั้งแรกเลย
อย่าเพิ่งไอ้นี่อย่าเพิ่งรีบยูเทิร์นแค่นั้นเองเหมือนกัน
อ๋อ
ยูเทิร์นปุ๊บมันจะพับเพราะว่าน้ำหนักรถมันหนักใช่ปะล่ะ
คือแบบยูเทิร์น
แล้วเรายูเทิร์นเร็วๆแคบๆเหมือนรถเล็กอ่ะไม่ได้
ไม่ได้
แค่นั้นเองนอกนั้นก็เหมือนกันหมดคือค่อยๆขี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราจับจังหวะได้มันก็จะเองแต่คือสิ่งเดียวที่
อ๋อ
ไม่อยากให้รีบทำก็คือยูเทิร์น
อ๋อโอเค
เพราะน้ำหนักเรายังไม่รู้ไง
ใช่ใช่
พอเรารู้น้ำหนักรถแล้วเดี๋ยวเราก็รู้เองว่าต้องยูเทิร์นขนาดไหน
อ๋อครับพี่
ต่อไปก็
ใช่พี่ โอเคพี่
ขับรถปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวแล้วเลย ไปเลย บีบบีบ แรงแรง
แยกไก่เนี่ยเหรอ
ฮะ
เลี้ยวขวาแยกไก่เหรอ
เดี๋ยวซ้าย แยกใหญ่แล้วเดี๋ยวซ้ายกลับบ้าน
ไม่แล้วพี่อ่ะขวาแยกไก่นะ
เดี๋ยวพี่เอาขวาพหล ไปก่อนเลย เขี่ยร้อนไข่ พี่เอกครับ
ครับผม
พี่เติมน้ำมันอะไรนะ <laughs> ลืมถาม น้ำมันแก๊สอะไรนะพี่ ฮัลโหลพี่
โซฮอล95ก็ได้ครับ
แก๊สโซฮอล์95นะพี่
ใช่
โอเคครับครับขอบคุณครับ
91 95ได้หมดแหละแต่แนะนำเป็น95ดีกว่า
อ๋อ95ดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับพี่ ครับครับ แก๊ส95พี่สแกนจ่ายได้ไหม เติมน้ำมัน อ้าว โอ้ยยังไม่คล่องเลยนะเนี่ย <laughs> เติมสักเท่าไหร่วะสัก300ดีกว่าเว้ย300ก่อนขี่ได้กี่วันรีวิวเลย โอ้น้ำมันตอนนี้ มีขีดเดียว โอเค เดี๋ยวนะ โอเค ปิดยังไงวะเนี่ยปิดใครเขาบอกว่าต้องปิดอย่างงี้ป่ะ ต้องกดลงไปเสียเหรอ นี่เหรอ ปิดถูกมั้ง <laughs> ไม่เคยปิด <coughs> เดี๋ยวกลับไปทำงานต่อนะ พอดีแวบมา4:30โอเค แป๊บนึงนะพี่ โอเค300เรียบร้อยครับ อยากเท่ก็ต้องเมื่อยหน่อย <laughs> คำคมคำคม มีอุบัติเหตุข้างหน้าเหรอ นี่แหละชีวิตจริงรถติด นะครับ
โอเคนะครับ เราก็เสร็จภารกิจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานต่อแล้วนะครับผม เราพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดซับกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรเกี่ยวกับรถ CB 650F คันนี้นะครับ ปี 2018 นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ให้ผมรีวิวนะครับ โอเคนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ